ค่ะทุกคนเราจะมาแกงหน่อไม้นะคะ วันนี้หน่อไม้ที่เราทุบไว้แล้วนะคะ เตรียมแกงค่ะวันนี้นะคะ เป็นหน่อไม้ทุบนะคะ เอาข้าวเบือลงเลยจ้า ตักข้าวเบือลงเนาะค่ะเนาะ ข้าวเบือที่เราตำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คนๆนะคะ ให้ข้าวเบือเขา ทั่วนะคะ วันนี้แกงหน่อไม้ทุบแซ่บๆจ้า แกงหน่อไม้สดนะคะ เป็นหน่อไม้ทุบนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดหูหนูนะ ใส่ผักกระแยง ใส่ผักชะอมนะคะ วันนี้ แกงนะคะนะดูสิคะเราทุบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า รอชิมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะแกงแซ่บๆสุดฝีมือเลยจ้า สีสันน่ารับประทานไหมคะทุกคนจ้าหน่อไม้เนาะค่ะแกงหน่อไม้ทุบนะคะ เราจะเอาผงนัวลงจ้า ประมาณสักช้อนชาเนาะค่ะเนาะ ลงไปเลยนะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ๋า พอใส่ ผงนัวลงน้ำปลาร้าตามลงไปเพิ่มความนัวจ้า คนโคเรโคเรโคเรให้เข้ากันเลยจ้านะคะ นี่คนโคเรโคเรให้เข้ากันนะคะ รอค่ะ รออีกหน่อยนะคะเนาะ คราวนี้มาดูหม้อนะคะ เดือดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดหูหนูลงค่ะ ใส่เห็ดหูหนูเพิ่มลงไปเพิ่มความนัวนะคะ ใส่เห็ดหูหนูลงไปเลยจ้า นะคะวันนี้แกงนะคะ หน่อไม้นะคะ ทุบใส่เห็ดหูหนูค่ะ นะคะแซ่บๆนะคะ แล้วก็จะมีผักหวานนะคะ โอ้แล้วก็ใส่ลูกโดดค่ะ นะคะ คนนะคะ อ้าว โคเล่โคเล่นะคะ ใส่เห็ดหูหนูลงไปแล้วก็ คลุกเคล้าเข้าหากันคนให้ทั่วก่อนนะคะ ทุกคนจ๋า นะคะรอเห็ดสุกนะคะ เห็ดสุกแล้วก็จะเอามีผักหวานนะคะกระเพราผักกระแยง ผักชะอมนะคะ แล้วก็จะมีลูกโดดลงไปเนาะค่ะเนาะแซ่บๆค่ะวันนี้เราชิมนะคะ ทุกคนจ๋า คนค่ะคนให้ทั่วนะคะ รอข้าวเบือสุกนะคะ ทุกคนจ๋า รอข้าวเบือสุกก่อนนะคะ โอ้ อีกหน่อยก็ได้เนาะค่ะเนาะ สุกเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ผักลงไปค่ะ มีทั้งชะอม มีทั้งผักกระแยงค่ะ มีทั้งลูกโดดจ้า ใส่ลงไปเลย เต็มพิกัดเลยนะคะเนาะ ผักขะแยงจะทำให้หอมนะคะทุกคน ผักขะแยงใส่แกงหน่อไม้ เพิ่นมาเข้ากันดีมากเลยนะคะทุกคนจ๋า ใส่เห็ดหูหนูนะคะ ใส่เห็ดหูหนูนะคะ ใส่ชะอมนะคะทุกคนจ๋า ใส่ชะอมเนี่ย หอมๆ แล้วก็ใส่ลูกโดดนะคะทุกคน แซ่บๆ ด้วยกันจ้า นะ เห็นไหมคะ สีสันน่ารับประทานมากเลย เราไม่ได้ทำหลายวันแล้วเนาะ แกงหน่อไม้นี่ก็เป็นอาหารหลักนะคะทุกคน ที่บ้านนะคะ เฉพาะหน้านะ หน้านี้เป็นหน้าหน่อไม้ แต่ก็เริ่มจะวายแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีอยู่เนาะ เป็นหน่อไม้สดนะคะ เนาะ ก็อร่อยอร่อยค่ะทุกคน แซ่บๆ ด้วยกันเด้อ ดู สีสันน่ารับประทานมากค่ะทุกคนจ๋า ขอบคุณในการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า แกงชะอม ใส่ชะอม ใส่เห็ดหูหนู ครบชุดนะคะ เน้นๆ เลยนะคะ เครื่องเน้นๆ จ้า ขอบคุณในการรับชมค่ะ